เอาละฮะกลับมากันอีกครั้งนะครับกับการ recap Solo Leveling ในตอนที่ 16 นะครับหรือว่าใน EP ที่ 4 ของซีซั่นที่ 2 นั่นเองครับนับได้ว่าในตอนนี้เนี่ยมีหลายฉากนะครับที่ผมเนี่ยประทับใจมากๆโดยเฉพาะฉากที่ชาแฮอินนะครับออกมานั่นเองบอกไว้เลยว่าแอบหลงรักตัวละครหลักหญิงเรื่องนี้กันซะแล้วนะครับโดยในวันนี้นะครับเราก็จะพามาเก็บรายละเอียดกันเหมือนเดิมนะครับว่าหลังจากที่ผมเนี่ยดูตอนที่ 16 แล้วเราก็เทียบกับมังฮวามาแล้วเนี่ยมีส่วนไหนที่เราอยากจะอธิบายเพิ่มเติมรวมไปถึงมีส่วนไหนที่เราเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสหรืออาจจะตกรายละเอียดบางส่วนไปคลิปนี้เดี๋ยวมีคำตอบแน่นอนนะครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it
なんということだ。彼の目に嘘はない。
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์อยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยทาง Netflix นะครับเขาอัปเดตฉายเนี่ยแทบจะชนกับญี่ปุ่นอยู่แล้วนะสำหรับเรื่องใหม่ๆซึ่งทาง Anidex เองก็อยากจะแนะนำบริการ Netflix Premium จากทีม NF Theater ครับที่ให้เพื่อนๆนั้นจ่ายราคาเพียงแค่139 บาทจาก419 บาทมีทั้งหนังซีรีส์อนิเมะทั้งเก่าทั้งใหม่อนิเมะแทบชนญี่ปุ่นเนี่ยมาให้มากมายกันเลยล่ะครับแถมเกมก็ยังมีให้เล่นสำหรับสายขี้เบื่ออีกด้วยรองรับทุกระบบรับชมได้ทุกที่มี Account ของตัวเองรวมไปถึงมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยกเลิกได้ตลอดไม่มีสัญญาผูกมัด สมัครแค่ใช้ ID Line เพียงอย่างเดียวครับ การันตีความน่าเชื่อถือนะครับ โดยผู้ใช้งานกว่า 250,000 Account มาแล้ว แถมเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถลุ้นรับรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วกว่า 30 ครั้งครับ ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆนะครับที่จะดูอนิเมะได้แบบสบายใจ ภาพคมชัดระบบเสียงดี ไม่ลอยแพลูกค้า ก็ใช้บริการของทาง NF Theater ได้เลยนะครับ สมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมติดไว้ให้ อย่างแรกเลยนะครับที่เรานั้นเนี่ยจะมาพูดถึงก็คือเมื่อเปิดตอนที่ 16 มาแล้วเราจะได้รับรู้ว่าตัวของซองจินอูเนี่ยได้ทำการออกมาจาก dungeon ตัวปราสาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตัวของเขาถ้าเกิดเราคำนวณกันไม่ผิดนะครับ ก่อนที่เขาจะเข้าไปเนี่ยเขาจะมีเลเวลอยู่ที่ 61 เมื่อเขาเข้าไปแล้วในมังฮวาจะมีการบอกว่าตัวของพี่ซองของเรานั้นจะมีเลเวลเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากการลง dungeon ปราสาทเนี่ยทั้งหมด 19 เลเวลครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเลเวลของเขาน่าจะอยู่ที่ 80 กันแล้วนะครับ ในส่วนนี้เองถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการบอกชัดเจนกันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็ลองตาม track ดูนะครับจากในตอนที่แล้วรวมไปถึงในตอนล่าสุดที่ได้มีการพูดถึงในมังฮวาประมาณเลเวล 80 และชั้นที่เขาตะลุยไปถึงก็คือชั้น 75 ครับที่ตัวของเขานั้นเพิ่งชนะบอสเมทุสไปนั่นเอง มาต่อกันเลยนะครับ เพื่อนๆจำคนที่คุยกับซองจินอูที่หน้าห้องตรวจ rank ได้ไหมครับ จริงๆพี่คนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับพูดแบบเล่นๆกับซองจินอูนะครับรวมไปถึงคนที่อยู่ใกล้ๆนั้นด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะพูดกับคนที่อยู่ใกล้ๆมากกว่านะครับตรงนี้เองเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าอนิเมะนั้นอยากจะให้เรารู้สึกว่าซองจินอูนั้นมันมีความขลังมากขึ้น พี่แกคนนี้นะครับก็เลยไปพูดกับอีกคนนึงแต่ถ้าในมังฮวาเนี่ยจะเป็นพี่แกนะครับพูดกับซองจินอูด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดได้ rank E มาเนี่ยมันก็จะเป็น rank ที่ค่อนข้างทำอะไรไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดได้ rank D ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะต้องมีคนมาทาบทามแล้วครับ ซึ่งในส่วนนี้นั่นเองนะครับผมอยากจะบอกว่าพี่แกเนี่ยในมังฮวามีการบอกไว้นะว่าเขาเนี่ยอยู่ใน rank E ครับส่วนพี่อีกคนหนึ่งเสื้อขาวคนนี้นะครับก็จะอยู่ใน rank C นั่นเอง โดยตรงนี้นั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการตอกย้ำนะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่องว่า ตัวของผล rank นั่นเองครับก็จะมีผลเป็นอย่างมากนะครับต่อการใช้ชีวิตของหลายๆคนบางคนก็จะเอาเงินไปดูแลลูกเมียบ้างเอ่ยหรือบางคนเนี่ยก็จะใช้ชีวิตแต่ว่า rank ครับยิ่งได้ rank สูงเนี่ยในส่วนของการทาบทามการเข้าเกตหรือแม้กระทั่งการมีเงินต่างๆนะครับก็จะเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยการประเมิน rank การปลุกพลังอะไรต่างๆพวกนี้จึงสำคัญมากนะครับสำหรับบุคคลที่เข้าไปใหม่นั่นเอง
E 級じゃなければか。
มาดูกันที่หัวข้อถัดไปกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการวัด rank นั่นเองครับ เมื่อเราเห็นนะครับซองจินอูเนี่ยเข้าไปวัด rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวของเขานั่นเองครับก็คือทำเครื่อง error เลยคือขอบเขตพลังเยอะเกิน จนพี่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นนะครับก็บอกว่ามัน error ค่ะนี่สิคะมาดูนี่แล้วก็เรียกหัวหน้ามาดูครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยในมังฮวาได้มีการอธิบายไว้เพิ่มเติมด้วยนะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือตัวของชาแฮอินนั่นเองหรือว่านางเอกผมสั้นของเรานั่นเองครับแล้วมันเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่ผ่านมาได้ราวๆ2 ปีแล้วนะก็นับได้ว่าเป็นคนที่9นะครับของเกาหลีที่เป็น hunter ระดับ S นั่นเองครับดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเครื่องมันเกิดแบบนี้ขึ้นพนักงานผู้หญิงคนนี้ที่น่าจะเข้ามาบรรจุในหน่วยนี้ใหม่เนี่ยเจ๊แกก็เลยไม่น่าจะรู้ครับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ด้วยตัวของเครื่องนั่นเองครับมันก็เหมือนกับเป็นเครื่องเนี่ยที่ใช้ในการวัดพลังแล้วก็จำแนกระดับพลังคร่าวๆไว้เฉยๆนะครับแต่ว่ามันมีค่าพลังนะครับในการวัดพลังเวทเนี่ยที่สูงมากๆแล้วเนี่ยตัวของเครื่องนั้นก็จะไม่สามารถวัดได้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการคัดแยกแบบนี้นะครับมันก็จะมีวัตถุประสงค์อื่นๆซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพูดกันในหัวข้อหลังๆนะครับต่อไปครับเรามาหาที่คุณชเวจงอินกันอีกสักเล็กหนึ่งนะครับแหมผมก็นึกว่ารอยมัสแตงนะครับใช้ไฟเหมือนกันเชียวนะครับโดยตัวของชเวจงอินนะครับผมอยากจะให้ข้อมูลเพื่อนๆไว้อย่างนี้ว่าตัวของเขานั่นเองครับเป็น guild master ของกิลด์ที่มีชื่อว่า Hunters ครับซึ่งตัวของกิลด์ Hunter นี่เองนะครับก็จะเป็นกิลด์ที่ทำงานอยู่ในเมืองหลวงเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นกิลด์เดียวที่มี hunter เนี่ย rank S เนี่ยถึง2คนนั่นเองครับนั่นก็คือชาแฮอินรวมไปถึงชเวจงอินเนี่ยก็เลยทำให้กิลด์นี้นะครับได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเกาหลีเลยก็ว่าได้ครับและการที่ชเวจงอินนะครับได้เจอกับแบ็กยุนโฮเนี่ยเราก็จะได้เห็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆของทั้งสองคนครับที่แบ็กยุนโฮนั้นเนี่ยไม่ต้องการนะครับให้ชเวจงอินนั้นเจอเข้ากับซองจินอูก็เป็นเพราะว่าสมดุลนะครับของกิลด์ทั่วเกาหลีนั้นมันอาจจะเกิดการสั่นคลอนได้หากชเวจงอินนั้นได้ตัวของซองจินอูเนี่ยเข้าไปและกลายเป็น hunter ระดับ S คนที่ 3 ของเกาหลีในกิลด์ตัวเองครับซึ่งการที่กิลด์เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากแค่ไหนมันก็แสดงว่ามันจะต้องมีผลประโยชน์นะครับจากเหล่า hunter เก่งๆที่เข้าไปอยู่ได้ค่อนข้างเยอะก็คือยิ่งเก่งยิ่งพลังงานเยอะอำนาจเยอะนะครับเงินมันก็จะเยอะตามไปด้วยนั่นเองครับ
副課長、僕ちゃんと彼にハンターズのチェ・ジョンインだって名乗りましたよね。
ซีนต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องของอาการแม่ของซองจินอูกันบ้างครับอย่างที่รู้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะว่าซองจินอูนั้นเนี่ยเริ่มแรกมาเนี่ยพี่แกอยากจะเข้า dungeon กันจังเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยจะต้องหาเงินนะครับเพื่อมาทำการดูแลน้องสาวรวมไปถึงดูแลรักษาอาการของคุณแม่นะครับที่กำลังป่วยอยู่โดยในอนิเมะนะครับจะไม่ได้มีการบอกชัดเจนว่าเฮ้แม่ของซองจินอูเนี่ยเป็นอะไรกันอยู่แน่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของมังฮวาจะได้มีการบอกไว้ว่า อาการของแม่ซองจินอูในตอนนี้นะครับจะถูกเปิดเผยมาว่าจะเป็นโรคลึกลับโรคนึงหรือว่าโรคหลับลึกนั่นเองครับที่มันเกิดขึ้นนะครับและแม่เขาเป็นแบบนี้มาเนี่ยตั้งแต่มีเกตเนี่ยปรากฏขึ้นมานั่นเองครับและมันเนี่ยก็ทำให้เรานั้นน่าจะพออนุมานได้แหละครับว่าตัวของพ่อซองจินอูเองเนี่ยก็น่าจะเป็น hunter โดยที่เขานั้นนะครับน่าจะมีความหวังเดียวกันกับซองจินอูนั่นก็คือหาวิธีในการรักษาแม่ของเขาครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เองครับเราก็จะยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันได้มีข้อมูลนะครับปรากฏไทม์ไลน์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแม่ของซองจินอูนั้นเริ่มเป็นโรคนี้และกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานะครับตั้งแต่มีเกตปรากฏขึ้นมานั่นเองครับทีนี้นะครับเรามาดูกันถึงเรื่องกิลด์ทั้ง 5 กันดีกว่านะครับในการพูดคุยของประธานสมาคม hunter นะครับกับตัวของซองจินวูเนี่ยเราจะได้รับรู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีกิลด์ทั้งหมดเนี่ย5กิลด์นะครับที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็เป็นกิลด์ที่ทำงานอยู่ในเกาหลีนะครับนับได้ว่าเป็นกิลด์หลักเลยก็ว่าได้โดย 5 กิลด์นั่นเองครับเราจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันจะมีกิลด์แรกนะครับนั่นก็คือกิลด์ Hunters นะครับของชเวจงอินที่เขานั้นเนี่ยได้แสดงตัวมาให้เราเห็นแล้วเรียบร้อยนะครับรวมไปถึงกิลด์พยัคฆ์ขาวของแบ็กยุนโฮนะครับและอีก 3 กิลด์ที่ยังไม่ได้ปรากฏนะครับนั่นก็คือกิลด์แห่งเกียรติยศกิลด์แห่งมัจจุราชนะครับแล้วก็กิลด์อัศวินนั่นเองครับแล้วเรื่องหลังจากนี้มันจะมีกิลด์ลับออกมาอีก1กิลด์นะครับซึ่งก็ต้องขอให้เพื่อนๆนั้นรอดูกันไปก่อนเลยนะครับบอกไว้เลยว่ากิลด์ลับเนี่ยสุดยอดเหมือนกันนะครับแต่ที่เรามาอธิบายแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า 5 กิลด์นั้นเนี่ยมันจะมีการคานอำนาจกันอยู่นะครับสมาคม hunter เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่เป็นคนคอยคานอำนาจนะครับอยู่นอกเหนือกิลด์พวกนี้เพราะกิลด์พวกนี้เนี่ยจะมีความแบบเป็นธุรกิจอยู่แต่ในส่วนของสมาคม hunter เนี่ยจะเหมือนกับอารมณ์แบบประมาณว่า support ภาครัฐมีอำนาจในด้านการทหารการอะไรแบบนี้มากกว่า ซึ่งตอนนี้เองนะครับการที่เขาเนี่ยมาดึงตัวของซองจินวูเนี่ยก็เป็นเพราะว่าประธานสมาคม hunter นะครับได้เล็งเห็นแล้วว่ากิลด์แต่ละกิลด์นั้นเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็กำลังขยายอิทธิพลมากขึ้นนะครับจนมีกำลังเนี่ยเทียบเท่ากับกองกำลังของเหล่าทหารกองหนึ่งใหญ่ๆกันเลยก็ว่าได้ครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยพวกเขานั้นก็น่าจะเริ่มเหิมเกริมกันขึ้นมาแล้ว ก็เลยกลายเป็นข้อกังวลของทั้งรัฐบาลนะครับของประเทศรวมถึงสมาคม hunter อีกด้วยครับแต่ว่าผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เยอะส่วนใหญ่แล้วที่เขาจะให้ได้นะครับก็จะเป็นอำนาจในสายเส้นทางอื่นอารมณ์ประมาณนี้แหละครับเรามาเข้าเรื่องค้าขายกันดีกว่าครับกับสิ่งที่เรียกว่า Hunter Auction ครับจริงๆแล้วเนี่ยในซีนนี้เราจะได้เห็นซองจินอูนะครับเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็โอ้นั่งไถหาของแล้วก็บ่นว่าเอ้ยตังค์ไม่พอเว้ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเว็บที่เขาเปิดนะครับนั่นก็คือ Hunter Auction นั่นเองครับที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ประมูลนะครับของที่คนเอามาลงขายเนี่ยคล้ายๆกับตลาดมาหลอกนั่นแหละครับอุ้ยหยอกเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นที่ที่เขาเนี่ยจะเอามาไว้ประมูลของต่างๆนะครับที่เกิดจากการลง dungeon แล้วก็ drop มาได้มานั่นเองครับสกุลเงินที่ใช้หลักๆนะครับจะเป็นสกุลเงินในโลกที่ใช้สกุลเงินวอนครับ ราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก็จะมีตัวใหญ่ๆเป้งๆเนี่ยเอามาลงขายกันบ้างนะครับขนาดที่เงินเก็บของซองจินวูเนี่ยที่มีอยู่ในธนาคารนะครับที่เราเคยเปิดเผยไว้ใน EP แรกว่าเขามีถึง14ล้านวอนเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอเลยล่ะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินของเขามันก็น่าจะมากโขมากขึ้นกว่านี้เยอะมากกันเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็เลยมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับขอวกกันไปที่พี่ชวาจงอินกันอีกสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับตอนที่ลง dungeon อยู่นะครับคือในมังฮวาเนี่ยชวาจงอินนะครับจะใช้บุหรี่เนี่ยในการจุดนะครับแล้วก็แบบจุดไฟแบบเท่ๆเล่นกับ gadget บุหรี่ของแกนะครับจุดไฟปล่อยพลังจากบุหรี่เนี่ยเรียกได้ว่าเท่กันมากๆเลยนะครับแต่ในอนิเมะนั้นเนี่ยอาจจะมีแบบ save เรื่องนี้บ้างนิดหน่อยนะครับเขาก็เลยทำการลดทอนตรงนี้ลงไปแล้วก็เป็นเหมือนกับการเสกไฟใช้ไฟกันขึ้นมาครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าไอการใช้เล่นเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่เนี่ยมันก็ดูเท่เหมือนกันนะครับในมุมของการเล่นมุมนะครับหรือการพลิกแพลงจากของนะผมไม่ได้บอกว่าคนสูบบุหรี่มันเท่แล้วก็ดีนะฮะผมรู้สึกว่าตัวละครที่มันดูเล่นกับ gadget ของตัวเองเนี่ยแล้วก็กลายมาเป็นพลังได้เนี่ยมันรู้สึกเท่มากกว่านะครับถ้าเกิดใครอ่านมังฮวามาเนี่ยเราจะรู้ว่าในซีนที่พี่ไอแกปล่อยไฟในซีนเดียวกันกับอนิเมะนะครับซีนในมังฮวาบอกไว้เลยนะครับว่าดูขลังมากๆนะครับแล้วก็ดูพี่แกแบบเก่งโคตรๆนะฮะก็เลยมาเก็บตกให้อีกนิดนึงว่าเฮ้ยจริงๆซีนนี้อ่ะโคตรเท่เลยนะพี่ชวาจงอินของเราเนี่ย ซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นก๊กนี้ทีมนี้นะครับออกมาจาก dungeon กันสักทีนะครับซึ่งเราจะได้เห็นชาแฮอินนะครับเธอเนี่ยปิดจมูกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วตรงนี้เองนะครับชวาจงอินเนี่ยก็เคยแซวไปแล้วว่าสาวน้อยจมูกดีคนนี้ระวังแบบได้กลิ่นจนแสบจมูกนะอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นคำแซวจริงๆครับเพราะเธอเนี่ยมีประสาทการรับรู้ทางด้านกลิ่นนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับและเรานั้นก็น่าจะคาดเดาได้แบบชัดเจนกันเลยนะครับหลังจากที่เธอออกมาจาก dungeon การที่เธอนั้นได้รับรู้ถึงออร่าของซองจินวูก็น่าจะเป็นการที่เธอนั้นสามารถได้กลิ่นนะครับบางสิ่งบางอย่างรวมไปถึงสามารถมองออร่าออกได้อีกด้วยครับแต่ว่าด้วยความที่เธอจมูกดีและเธอก็น่าจะมองออร่าออกด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นจุดนะครับที่ทำให้เธอนั้นสามารถมีประสาทสัมผัสที่ค่อนข้างไวกว่าคนอื่นๆพอสมควรเลยล่ะครับ
何かしら、今の強い気配。
ตะกี้เราพูดเรื่องของชาแฮอินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูของในมุมมองของซองจินอูกันบ้างซองจินอูนั่นเองครับเขาเนี่ยรู้สึกว่าชาแฮอินนะครับเธอนั้นจะดูเก่งกว่าชเวจงอินอีกด้วยและน่าจะใกล้เคียงกับประธานสมาคมฮันเตอร์ด้วยครับเรียกได้ว่าตรงนี้นั่นเองเนี่ยในมังฮวาเนี่ยได้เคยพูดถึงไว้นะครับในตอนที่คุยกับประธานโกกอนฮีนะครับตัวของประธานเนี่ยได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เครื่องตัวนั้นนะมันก็จะวัดได้ถึงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อมันหลุดกรอบขึ้นไปนะครับหรือแบบว่ามันเป็นระดับ S แล้วเนี่ยมันจะทำการแค่รู้ว่ามันมีพลังเวทที่มันสูงมากๆเท่านั้นเองครับมันอาจจะมีทั้งแค่ระดับ S ตัวเดียวระดับ Double S หรือระดับ Triple S ก็เป็นไปได้ครับดังนั้นแล้วเนี่ยคำว่าระดับ S มันก็ไม่ได้เป็นข้อการันตีนะครับว่าระดับ S นี่จะเก่งเท่ากัน มันอาจจะมี S แล้วก็มันจะเหนือ S ขึ้นไปได้อีกด้วยเช่นกันครับ ซึ่งตรงนี้นั่นเองครับบางทีแล้วชเวจงอินนะครับอาจจะอยู่ที่ระดับ S ส่วนชาแฮอินเนี่ยอาจจะเป็น S บวกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยผมมาเพิ่มเติมข้อมูลให้เพราะว่าในมังฮวามันมีบอกไว้แบบคร่าวๆนะแล้วก็พยายามสรุปออกมาเพื่อนๆนะเข้าใจตามภาษาแบบเมาส์กันง่ายๆ แบบนี้กันนะครับ ต่อกันอีกนิดครับเพื่อนๆจำไอ้เจ้า monster ประเภทยักษ์นะครับที่ชวาจงอินนั้นจุดไฟเผาไปได้ไหมครับไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดผมดูไม่ผิดนะมันเนี่ยน่าจะเป็น monster เดียวกันที่ได้ปรากฏในมังฮวานะครับและตัวของซองจินอูเนี่ยก็ได้ไปเจอเข้าแหละครับรวมไปถึงได้พูดว่ามันเนี่ยมีเลเวลนะครับระดับที่สูงกว่าเมทุสที่พี่แกตัดหัวทิ้งไปในชั้นที่ 75 บนปราสาทอีกนะครับดังนั้นแม้ว่านี่นะครับจะเป็น dungeon rank A ก็ตาม แต่ว่าตัวของ monster ด้านในนะครับก็แข็งแกร่งใช่ย่อยกันเลยทีเดียว ในเมื่อเรามาพูดถึงตัวของ dungeon กันแล้วนะครับเราก็ขอนำเสนอนะครับเรื่องของกระบวนการในการจัดการ dungeon กันซะหน่อยครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีพูดอยู่ในมังฮวาอีกด้วย แต่ว่าเนื้อเรื่องไม่ได้บอกมาชัดเจนว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นทีมขุดมันถึงมีทีมนู่นนั่นนี่หลักๆนะครับการที่ guild hunter เนี่ยที่เป็นแบบแนวธุรกิจเนี่ยครับเขาก็จะทำการไปจัดการ gate ต่างๆ แล้วก็เอาของพวกที่อยู่ใน dungeon นะครับออกมาขายเยอะแยะมากมายเลย โดยในตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นรูปแบบว่าอย่างแรกเลยนะครับมันจะมีการแบ่งทีมกันก็คือทีมแรกนะครับคือทีมจู่โจม หลังจากจู่โจมแบบจัดการ monster เสร็จแล้วเหมือนที่ชวาจงอินนะครับทำเนี่ยพวกเขานะครับก็จะไม่จู่โจมจน monster นั้นแบบตายจนไม่สามารถใช้ได้หรือไม่สามารถเอาชิ้นส่วนอื่นนะครับกลับไปขายได้นั่นเองครับเพราะว่าชิ้นส่วนของ monster ที่ rank สูงๆเนี่ยใช้ได้ทุกส่วนครับเนื้อหนังมังสากระดงกระดูกนะครับเอาไปขายได้หมดเลยเป็นเงินหมดเลยครับหลังจากนั้นเมื่อทำการจัดการเสร็จแล้วทีมจู่โจมก็จะออกมาก่อนพอทีมจู่โจมออกมาเสร็จครับตัวของทีมเก็บซากเนี่ยก็จะเข้าไปเก็บเอาพวก monster ออกมาครับเพื่อทำการเอาชิ้นส่วนเนี่ยเอาไปขายในที่สุดนะครับและสุดท้ายพวกทีมขุดเนี่ยก็จะทำการขุดแร่ต่างๆนะครับเอาออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเรียกได้ว่าขอเก็บ dungeon ให้เรียบก่อนก่อนที่พวกเขานั้นจะทำการจัดการบอสนะครับเพื่อปิด dungeon นั่นเองครับซึ่งมันก็จะเป็นการ support นะครับในส่วนที่ตอนนี้พยายามจะบอกเราว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกิลแนวธุรกิจนะครับก็จะมีเบื้องหลังนะครับในการหาผลประโยชน์จากในส่วนของ gate และ dungeon พวกนี้อยู่พอสมควรเลยล่ะครับข้อสุดท้ายครับหลาย ๆ คนเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่านางเอกสุดน่ารักโอ้ยจริง ๆ ใจละลายมากเลยอ่ะอยากจะเมาส์เกี่ยวกับเธอจริง ๆ เลยนะครับว่าอนิเมะทำถึงเกินทำชาเฮอินอะไรมาน่ารักขนาดนี้นะครับตัวของเธอนั่นเองครับดันมาเจอตัวของซองจินวูซะได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยแม้ว่าเธอจะจมูกดีนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นนิสัยความรอบคอบของเธอครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยพักกินข้าวต่างๆนะครับตัวของเธอเนี่ยก็จะทำการเดินตะเวนเพื่อตรวจตรากลัวว่าคนงานหรือตำแหน่งต่างๆนะครับมันจะซุ่มเสี่ยงในการเจอบอสนั่นเองครับนับได้ว่าเป็นนิสัยที่น่ารักน่ารักของชาแฮอินนะครับตอนแรกเนี่ยก็อวยเพื่อนน้องสาวนะครับไปไปมาๆเนี่ยเจอชาแฮอินเข้าไปเทเธอสุดใจเลยล่ะครับเอาเป็นว่าด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลแล้วแหละครับมันเลยทำให้ตัวของชาแฮอินนั้นมาเจอกับซองจินวูนั่นเองครับและก็เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยบอกไว้เลยว่าจะมีตอน service ขึ้นเรือกันยุบยับแน่นอนนะฮะรอดูได้เลย
もう一度聞きます。そこで何をしているんですか？
เอาละครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้เองนะครับก็คือเรื่องราวที่เรานั้นจะเก็บมาเมาส์กันในวันนี้นั่นเองครับจริงๆเนี่ยในตอนนี้นะไม่ได้ชอบตอนไหนเลยชอบตอนชาแฮอินออกมาก้าวเท้าออกมาปุ๊บเอฟเฟกต์ภาพเปลี่ยนเลยทำถึงเหลือเกินให้รู้ว่าเนี่ยนางเอกมาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำถึงจริงๆอะนะครับขนาดว่ามังฮวาเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยตัวมังฮวาเนี่ยทำ present scene นางเอกเนี่ยปรากฏตัวออกมาได้ดีแล้วเจออนิเมะเข้าไปตายละลายไปเลยนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยเชียร์เพื่อนน้องสาวที่ผมลืมชื่อไปแล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆนั้นชอบชาแฮอินกันนะครับคอมเมนต์บอกเรากันมาหน่อยนะครับว่าขึ้นเรือลำไหนกันนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ